นะคะทุกคน นะคะ สวัสดีเช้าๆนะคะ สำหรับช่อง Maxwin Number One ของเรานะคะ ตัวนี้ก็มาให้แนวทางนะคะเลขที่น่าจะมาของ นิเคอินะคะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะตัวนี้ นะ ก็เป็นวันนี้ยี่สิบหกนะคะ เวลาเดินเร็วมากนะคะวันนี้เขาฟันเก้ารองศูนย์นะคะ เลขที่น่าจะมาก็ยังเป็นตัวนี้อยู่นะคะเก้ากับศูนย์นะคะ เลขสูงนะคะวันนี้มาสูงนะคะ หุ้นหุ้นสูงหุ้นเขียวนะคะวันนี้ นะ ตัวนี้เลขที่น่าจะมาเราฟันให้เด่นๆก็ ด้านบนนะคะตัวนี้ นะคะสี่ชุดนะคะ รองให้สี่ชุดกับหัวให้ด้วยนะคะ เลขของเรานี่หกกับเก้า เก้าคือหกนะคะกลับหัวกันเอานะคะตัวไหนที่เราไม่ได้กลับให้นั่นมันจะลอยมานะคะ นี่แหละคือดวงนะคะ เราซื้อสองหกมันออกสองเก้าเราซื้อเก้าศูนย์มาออกศูนย์หกไปอย่างนี้นะคะ เลขมันจะมาประมาณนี้นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวนี้เป็นแนวทางตัวเลขนะคะไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ นะสำหรับคนชอบเสี่ยงนะคะ คนรักตัวเลขนะคะคนชอบคิดนะคะ นะก็เอาไปพิจารณาญาณกันเอาเองนะคะ ผิดบ้างถูกบ้างนะคะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เลขมีผิดมีถูกนะคะ เราไปชมกันนานๆนะคะชมกันไปนะคะสนใจเลขตัวไหนก็จัดไปนะคะชอบตัวไหนก็ จะเป็นเลขที่เข้าตาตัวไหนก็จัดไปถ้ามันเป็นดวงของเรามันก็จะได้นะคะ มันอยู่ที่โชคอยู่ที่ดวงพวกนี้นะคะ นะ เป็นแนวทางอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะไปแล้วค่ะขอให้เฮงปังๆนะคะ ขอให้มากับดวงกันทุกๆคนนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามนะคะแฟนพันธุ์แท้นะคะ นะเป็นช่องเล็กๆนะคะ นะ อย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะคะ คนชอบคิดนะคะก็คิดมาได้นะคะ ถ้าสูตรนี้เป็นร้อยนะคะคิดได้ นะ ถ้าเป็นสูตรนี้ก็ เป็นสิบนะคะเป็นสิบเป็นร้อยนะคะ เราคิดสูตรมาให้นะคะสูตรมีเยอะแล้วนะของอาจารย์ท่านอื่นนะคะไปดูนะคะ ตัวนี้เป็นเลขที่น่าจะมาเลขมาได้มาดีเลขท่องในใจก็เจ็ดกับแปดนะคะนิเคอินะ เลขทดไว้ในใจอยู่แล้วนะคะเจ็ดกับแปดนะคะเราก็จะย้ำให้นะคะ นะอาทิตย์หนึ่งนะมันมาแน่นอนแหละนะ เลขเจ็ดกับเลขแปดหาตัวอื่นใส่ก็แค่นี้เองนะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะไปแล้วค่ะ